ไอ้ยูนิคอร์น
ด้วยนะมันมีกอริลลาหมัดไฟด้วยนะพี่ต๊อดเห็นดิ
ไหนกอริลลาหมัดไฟขอดูมาก่อนเนี่ย
ของดีนะของดีนะ
เนี่ย
อุ้ยเฮียไม่นี่เฮีย
ผมโมฮอคด้วยเทรดให้แก๊งอื่นไม่ได้
อุ้ยเฮ้ยไอ้เฮีย
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยอุ้ยไอ้เฮียเฮ้ย
พี่ต๊อด
เฮ้ยขอบคุณครับ
โอ้ใครสามเหลืองวะ
มาเข้าแทนกูดิมาเดี๋ยวกูจะไปรับ donate ของก่อน
นะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึงไปรับ donate ของก่อน
พี่กายไว้เกินไปลูกนะพี่กายอย่าเหลี่ยม
เออว่ะเทรดมาทีกลับดีกว่าวะ
โอ้กิจกรรมโกงนะครับไม่จะไปเอาของจากไอ้นี่ไอโรลีทัวลุงลีอ่ะมันมีของเยอะ
ลุงลีแป๊บ
อ้าว
พี่กายให้เกินไปลูกนึงพี่กาย
ไม่เชื่อนะไอโรลีทัวลุงลีเมื่อวานนี้มันมาโชว์ผมใน Discord โอ้โหของโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ
ไว้ไป10 ลูกไอ้ควาย
เอาก็10 ลูก
กูรีห้องนะพวกมึงหาห้องเล่นก่อนได้ไหม
ได้
แต่คนละ9 ลูกพี่กาย แต่คนละ10 ลูกนี่หว่า
พวกมึงเด้งออกจากเซฟป่ะ
เด้งแล้วพี่
เด้งแล้วเด้งแล้วพี่
มึงสร้างเองคนหนึ่ง มา อย่าตามกูมานะแป๊บนึงนะ
ไม่ใช่ครับพี่ตอด
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ไปหาขอของเขาก่อนนะเฮีย
ไปด้วย
อ้าวกระดิษผมแล้วว่าผมเล่นนั้นเที่ยงอ่ะถามคนดูดูดิไม่รู้ใครอยู่ในดิ
ไปเด้ง
ไม่
กูติดคิวเร็วแป๊บเดียว
เออกูบอกแล้วไม่ทันหรอก
เป็นชาติอะไว้ก่อนเลย
ถ้าใครฟาร์มไม่ได้ว่านะครับถ้าใครฟาร์มกาขออนุญาตเชิญออกนะครับ
ตอดมาดูไอ้นี่ด่วนเลย
โอ้โห
โอ้โห500,000
พี่กิตเหรอตะกิตเหรอเนี่ยพี่กิตเนี่ย ดูดิ
ใช่นะผมว่าไม่ใช่นะ
มันชื่อพี่กิตเนี่ยมึงไปดิไป
ดูการแต่งตัวก่อนเฮียพี่กิตแต่งตัวนี่เหรอ
ขออนุญาตนะครับ
พี่กิตต้องใส่สูทพี่กิตอ่ะ
เออพี่กิตต้องใส่สูทนะผมดำ
สูทไทยและกิตอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตอดพี่มาดิเนี่ยพี่ตอดพี่มาดูนี่เนี่ยพี่ตอด
ไหน
เนี่ยเคลียร์ดิ ด่วนเลย
ฮัลโหลออกให้หน่อยครับออกให้หน่อยครับ
โอ้มันติดคิวเยอะมั้ง
ออกให้หน่อยครับ
ไอ้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวหรือเปล่า
บอกไม่ฟังกระโดดเล็บอยู่นั่นแหละมึงไป
มันเปิดเซิร์ฟวีไม่ได้เหรอพี่ห้องวีอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านใครวะเนี่ยอุ้ยอยากได้
นี่พี่ต๊อดพี่ต๊อด
อยากได้นี่อยากได้สามหัวถ้าไม่ให้กูเตะนะตัวหนึ่งมา สามหัวเนี่ยบ้านใครเนี่ย ใครเนี่ย REG อ่ะเซนอ่ะ
อะไรอะไร
สามหัวอ่ะอยากได้อ่ะ
เฮ้ยพี่เป็นลืมละ
ดีเจนซี่
เออไอเทนมันไม่ให้นะต้องเตะ
ไอ้นี่ใครเนี่ยมึงมาทำเฮียอะไรเนี่ยมึงสั่งยังเนี่ยไปดิ
ยังไม่สั่ง
บ้านไอ้นิกหรือเปล่านี่มีงูเนี่ยมีไอ้นี่เนี่ย
มึงจะขอผมไม่ได้ขอทานผมขอด้วย
ไปขอเรื่อง แล้วก็เป็นกิจกรรมเทรดมาเทรด
เออ อุ้ยอุ้ยให้สามหัวว่ะอุ้ยเปิดเปิดเปิดแป๊บเปิดของรับของแบบ
อุ้ย
Your channel.
ไปแล้วครับเฮียอุ้ยขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณครับสามหัวอุ้ยสองตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยให้ไบโพล่าด้วยอุ้ยอยากได้ไบโพล่าเฮีย
อุ้ย
อุ้ยอยากได้ไบโพล่าอุ้ยสี่ตัวแล้ว
ไบโพล่ามันใช่ครับ
เฮีย เฮียเฮีย
อุ้ยใบนี้แหละใบนี้แหละที่ตามหาอุ้ย
พี่ต๊อดพี่ต๊อด
เฮีย
ขอบคุณครับเฮียงกุลอุ้ยไปเอ้ยอะไร
พี่ต๊อดพี่ต๊อดไปนี่
อะไรไม่ได้หรอก
พี่ต๊อดไปหนึ่งไปหนึ่ง
ใบม่วงอ่ะใบม่วงของดีอ่ะ
อุ้ย
เฮีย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 
โอ้
โอ้ใบม่วงด้วย
โหเฮีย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 
อุ้ย
ป้อนเลยป้อนไว้
ใบม่วงเลยแหละป้อนเลยแหละ
เฮีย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 
บอลหันแป๊บ
เฮียครับเฮียครับ
มีโดนเลยไหมครับ
ไปไปสวัสดีครับ
เฮียงกุลอยู่ไหนวะเฮียงกุล
เฮียเลิฟ
อุ้ย อุ้ยเฮียงกุลดูฟาร์มเฮียงกุลนี่ว่าอุ้ย23
เฮีย
ล้านต่อวิเฮียงกุลมีสัตว์สองล้าน
อุ้ย แต่เขาแต่งตัวหล่อนะ
ไอ้เฮียว่าแล้วคนนี้แหละ
เฮียงกุลอยู่ไหนเฮีย
หาเอาอ่ะเฮียบอกโอ้ไม่เอาไปเลยว่ะ
เฮียงกุลครับเฮียมีตัวแสนสองแสนไม่ได้ใช่ไหมครับเฮีย เฮียบอกมึงจะเอาตัวไหนเลือกเอาดิอุ้ยเอาตัวข้างหน้าหน่อยครับเฮียพวกแพงๆนะครับ
ไอสิงโตคำรามอะไอราชสีห์อะพี่ต๊อด
โอ้โหเขาให้พี่ต๊อดเขาให้นะเขาให้นะ
ตัวใหญ่
ไหนไหนไหนอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยฟาร์มกิฟฟินอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่ครับเฮียอุ้ยแรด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 
อุ้ย อุ้ยเล่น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 
อุ้ยครับเฮียครับผมครับอุ้ยอุ้ยตัวอุ้ยตัว20อุ้ยเต่าอีก
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไม่มีเลยครับไหม
อุ้ย
เฮ้ยไอ้ดิ๊ก
อุ้ยอยู่นี่เฮีย
ไอ้ดิ๊กไอ้เซนเก็บน้ำลายก่อนเยอะแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณครับพี่อุ้ยขอสิง
อุ้ย
เฮียเฮียเฮียอุ้ย
อุ้ยอุ้ยสิงโตอุ้ยผมเอาตัวเฮียไว้ข้างหน้าเลยได้เฮียอุ้ยไปวางแป๊บ
เฮียเฮียเฮียครับ
ขอบคุณครับ
ผมต้องการใช้ได้ครับเฮีย
สิงโตที่เขาให้เนี่ยทำไมมันผอมกว่าตัวกูวะดูกูดูราคาก่อนนี้เท่าไหร่อุ้ย160,000ไอ้เฮีย
ฮัลโหลเฮียอยากได้มั้งอ่ะพี่
อุ้ย170,000อุ้ยเต่าขนอง130,000อุ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ ไอ้ดิ๊กไอ้ดิ๊กไอ้ดิ๊กเก็บน้ำลายหน่อยนิกไอ้ดิ๊ก
อ่ะ อืม
ผมวางก่อนนะครับพี่ กินก่าไว้ข้างหลังแล้วกัน
เฮ้ยทำไมคิวมันนานจังวะไอ้เฮีย
ถ้าของผมก็จะเลี้ยงใหม่
เฮ้ยเขาให้หมาผมไม่พี่ทอดหมาบ้า
เออมาบ้า
อุ้ย ตัวแจ็คบ้านี่ หมาตัว60,000
เก็บก่อนอู้ย พี่น้องเอ้ย
หมาตัว60,000เฮีย
นั่นแหละไม่ค่อยเล่นเอาไปเถอะตัว60,000อ่ะเขาให้ขนาดนั้นก็ดีแล้ว
เอามาเก็บไว้เฉยไม่ใช่
น่ามึงเอามาให้กูมาถ้ามึงไม่ใช่น่ะ เสียดายไอ้เหี้ยเขาให้มาแล้วมันเก็บไว้เนาะ
ก็เก็บไว้ในตัวของล้ำค่า ให้มันมานั่งหาเงินมันเหนื่อย
อุ้ย160,000มึงมานี่ดิไอ้มังกรเนี่ยเหี้ยมังกรไฟฟ้า อุ้ย ตัวหมา60,000เก็บแป๊บ นี่ดูตัวนี้ผมมังสิงโตที่เขาให้มาอีก พร้อมคำราม คิงคองตัว80,000ออกมา
โอ้เขามีใบอันนี้ใครอ่ะ พี่ตอติดใบนี้เหรอ
อุ้ย ใบอะไร
ใบกิงโกะ
ใช่
ถ้าติดมาสองตัวโคตรเฟี้ยวพี่ตอด ถ้ามันติดอ่ะ
ใครเอาตัวน้ำแข็งเบิ้งกระหมี่น้ำแข็ง พี่มีอยู่
เอานะผมเอานะพี่
เอานะพี่เอานะเอานะ
พวก 60,000อ่ะพวก30,000 60,000อ่ะ
มา
39,000ตอนเนี้ย
เพราะว่าแบบอันไหนมีก็ช่วยๆกันไงน้อง
ได้ครับพี่
มาโอ้ยขอบคุณนะครับเฮียอุ้ยมีอีกไหมครับไอ้ ไหนมึงอยู่ไหนมาดิ
นี่ครับพี่เล็บ
ติดคิวอยู่เลย
ไอ้เหี้ยแม่งติดคิวเนี่ย
เอาแต่คิวรอก่อนไม่ใช่มึงดิกมึงมีเยอะแล้ว
กูหลุดไหนเนี่ย
มึงเอาไข่ไปฟักเองไปน้องมา
ผมเพิ่งเล่นนะพี่ตอนผมอยากได้
เอาไข่ไปฟักเองดีไป
ใครเลยนี่ ไข่ดีนะนี่
เว้ย
เดี๋ยวไปขายที่ไงเลยไข่เนี่ย
ไข่เฮียนนะ
อ๋อกูดึงมาก็มือนะธาตุด้วยมีธาตุด้วย
ท่าเลยนี่ ท่าหินเหล็กไฟ
ทองซาวดิ
ธาตุทอง
ไหมนี่
ถ้าทองซาวดิ
ไม่ได้มีเฮียอะไรใครกา
เฮียมีอีกไหมเฮียผมอยากรู้ตัวนี้เท่าไหร่เฮียผมขอได้ไหมเฮีย เฮียครับ เฮียบอกโหมึงเลือกถูกตัวแล้วเห็นตัวใหญ่ไม่ได้เลยตัวเนี้ยเฮียตัวเท่าไหร่ครับ ตัวกี่แสนเนี่ยครับ เฮียบอกว่าไอ้เย็ดแม่เอ้ยมึงดูมึงเลือกตัวเนาะโอ้โห 500K เฮียผมว่าตัวนี้เฮียไม่ค่อยได้ใช่หรอกมั้งใช่ไหมเฮียได้ใช่ไหม 500K เฮียได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าบ้านผมขาดตัวแสนไงอุ้ยอุ้ยกอซิล่าอุ้ยได้กอซิล่ามาอีกหนึ่ง ผมครับเฮียผมครับผมครับผมครับ มีตัวแสนเหลืออีกไหมเฮีย UFA 168โอ้โหชื่อ มีไหมครับมีไหมครับโอ้ยเย็ดแม่นี่มึงใครเนี่ยมึงมาโดนแข่งมาเดินแข่งเอาก็กูเนี่ยมึงใครเนี่ย ไอ้เฮีย มาเดินแข่งเอาก็ของก็กูเนาะไอ้เฮีย โหแม่งกระเบน เหมือนกูเลยนี่หว่ากลับบ้านแป๊บ ในนนเสาร์ 4.2 ตันกัน แม่งมาเดินแข่งกับกูกูจะรั่วเฮียมาเดินแข่งขออุ้ยตัว200,000ว่าเขาให้กูมาว่ะ อุ้ย อุ้ยเก็บแป๊บ
อุ้ย
เขาทำฟาร์มก่อน ทำสวยๆแล้วเฮียรอบนี้ คนดูจะได้ไม่ด่ากูว่ากูทำแบบกากๆจะได้ลบคำสาปมันไม่ได้ด่ากูแล้ว มา สวยไม่สวยยังไงบอกต่อ โอ้โห ไม่สวยบอกไปไม่ไหวขอบคุณ คุณดูดิ วางก่อน พอได้อยู่ไหมครับคนดูพอได้อยู่ไหม วางสามหัวยังครับสามหัวยังไม่วางครับ
ตัวสามหัวลิ้นสองแฉกหรือเปล่าพี่
หืมมีด้วยเหรอ
นี่
เออ
ตะกรมมันมีบอก
เฮ้ยมีเฮียงกุลมาอีกแล้วเว้ยเฮียงกุลอุ้ยสวัสดีครับมาไอ้เฮียนี่ใครเนี่ย BNNK เนี่ยมึงไปดิปะกูเห็นมึงแบบว่าอยู่หลายวันละ ไปก่อนเลยมึง หนองฟ้าน่ะส่งกลับแล้ว โอ้ยกิฟฟิน มีใครมีตัวไม่ได้ใช้ไหมครับ มาหาแลกกับหมาก็ได้ครับ มาหามีหมาแลกเนี่ยครับหมาเนี่ย เอาเงินไป เอาแรดปล่อยไว้ใช้ก่อนนะฮะ เอาแรดวางไว้ในนี้ก่อน สิงโตผม200,000แต่สิงโตตัวนั้น500,000นะไอ้เหี้ยอย่างใหญ่อ่ะ ของงูกุลอ่ะ
นี่ครับนี่ครับ
เนี่ย โอ้แม่งดึงไข่มาอีกแล้วเว้ย เฮียผมเฮียครับกิฟฟินเฮียได้ใช้ไหมเนี่ย <laughs> อะไรดีมึงเป็นเฮียอะไร ก็กูถาม
ให้ผมขำใครใครมันตลก
เนี่ย อ๋อ เฮียครับกิฟฟินเฮียได้ใช้ไหมเนี่ย มันแปลกมา
ว่าเขาไม่ใช่นะพี่ตอดว่าเขาไม่ใช่นะ
เพราะว่ามันแปลกมาแปลกแนวนะ
ใช่ใช่ใช่ผมว่ากินเหมือนพี่เลย
ใช่
ยืนอยู่ตัวเดียวด้วยนะยืนตัวคู่พี่นะสวยกว่า
ใช่
มันหลงฝูงกิฟฟินหลงฝูง
เฮียเก็บไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยกิฟฟินเขาไม่ได้ใช้เว้ย
เฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย ไอ้นี่ไม่มี
เฮ้ยมาเว้ยอุ้ยมาแล้วครับ
รอ
ขออนุญาตรอเคมอุ้ยขออุ้ยอุ้ยเขาให้หอยอุ้ยของครับเมียของครับกิฟฟินตัวเท่าไหร่อ่ะ กิฟฟินตัวเท่าไหร่ครับ ขำไข่มีตัว400,000เอาไหมครับเอาครับเอา
อุ้ย
เขาบอกตัวละ 160K ถามก่อนว่าได้ใช้ไหมครับ
ว่าไม่ได้ใช้นะพี่ตอด
อะไรนะ
ว่าเขาไม่ได้ใช้นะ
ไม่ได้ใช้หรอกเพราะมันแปลกแนว
แต่มันต้องไปอยู่ฟาร์มพี่
เพราะเออใช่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 
ทิ้งวีไหน
เยัยแม่ไม่ตอบเลยว่ะพอถามว่าได้ใช้ไหมมันบอกว่า ดูละมันทำเงินอยู่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยผมครับเฮีย
อุ้ย อุ้ย
ผมครับผมครับผมครับอุ้ยผมครับผมครับผมครับกลับบ้านแป๊บ
โอ้โห
เสริมทัพก่อน
ไหวโพด
ยิงข้างๆนี่เลยกิฟฟิน แม่งมีกิฟฟินตัวเดียวตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ของเขาเนี่ย160,000 500,000อู้ เอาเล็บมายืนหน้าดีกว่า500,000เขาให้นี่มาด้วยสิงโตเนี่ยตัวแสนนะอยู่หลังนะ
ว่าทำไมแม่งสะท้อน
นี่
ไอสโนคืออะไรอะพี่ไอสโนอะ
ฮะ
ไอสโน
ไอสเนล
แค่คำเขียนเฉยๆอะ
แลนดูนายหิวนะ
มันไม่ติดบัฟไอซ์โนอ่ะเขียนไปงั้นอ่ะ
มีตัว 270K เอาเปล่าเอาครับ
อุ้ย
โมเปล่าน่ะอันนั้นน่ะผมมาเอาอยู่แล้วแต่คุณน่ะโมเปล่า
นาน
เขาไม่โม้หรอกพี่รุ่นนี้เขาไม่โม้หรอก
เหมือนเฮียโงกุลน่ะ
ก็ต้องให้เห็นนะต้องให้เห็นนะ
ใช่
เออเอาห้องมานะ
เหมือนเฮียโงกุลเนี่ย เฮียโงกุลไอตัวสิงโตอ่ะมันหาคู่หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยช้างอุ้ยสวยมากอุ้ยตัวเป็นแสนด้วยขอบคุณครับ
โอ้ย
สี่ตัวนี้100อะไรวะ สี่ตัวนี้ 130K อุ้ยขอบคุณครับ อะไรวะตัวละ 130ไหน
พี่แล้วมังกรกระดูกขี่ม้าว่ะ
มึงให้แมวกูมาแมวตัว30,000อะไรของมึง
แค่ไข่
สี่สี่ตัวไง
เนี่ยไอ้เหี้ย
เขาบอกว่า4ตัวละ 30K ไงพี่
โอ้ย มึงก็ยังให้อุตส่าห์ให้กูมา
เอาหลักแสนเนี่ยพี่หลักแสน
มาครับ แอดผมมาหน่อยไหนวะ
ใช่วะ
ไม่รู้ กูดูบ้านมึงดิ
เนี่ย บ้านเนี่ย
ไหน
โอ้มีแต่งูมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่ตอด
โอ้โหไอ้เย็ด
ไม่กลัวไม่ถึงแสนสักตัวดูอย่างทรงละ
โอ้โหมึงหลงดงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พี่ดูฝั่งตรงข้ามก่อนอันน่ะไอ้ตูดหมึกอ่ะพี่ดูมันวะยืนอยู่
มันชื่ออะไรนะ
ไอ้ตูดหมึก
ไปบอกไปรอ
ไอ้ตูดหมึก
น่ะ
ก่อนรอก่อน
ดูหน้ามันวะ
อ้าว
โล่งเลยใช่มันรอเอาของฟรีน่ะ
โอ้โหบ้านมันโล่งจัดเลยดูบ้านมัน
กูจะเตะมันออกไงเนี่ยไอ้เหี้ย
โหดไหมเฮียบ้านผมนั่นเดี๋ยวมึงรู้น่ะโหดไหม
<laughs> เฮ้ยมีตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เฮ้ยกูจะเตะมันออกไงอะคนดู
เอ้า
เอากูจะเตะมันออกทำไงวะเหี้ย TX ก็ TS เดิมไงตาม เฮียมี ตัวดีมากสุดเท่าไหร่ครับ กูไปดูบ้านคนอื่นก่อน
อุ้ยแล้วกูมา
อุ้ยบ้านหลังนี้ฟีนิกซ์ อุ้ย อุ้ย อู้ยูนิคอร์นแม่งเรืองตายยังวะ เฮียตัวนี้เหมือนสองตัวนี้มันอยากบินออกอะครับ ตัวข้างหลังเฮียมันอยากบินออกมันอยากไปอยู่บ้านผมหรือเปล่าโอ้อุ้ยไอ้เฮียแพ้น้ำแข็งอุ้ย3ตัวอุ้ย4 ตัวอุ้ยแพ้น้ำแข็ง5ตัว6ตัว
อุ้ย
อุ้ย7 ตัวมอนเตอร์ไอ้บัตเตอร์เอขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย8ตัวแมวเซาอีก9อู้หูอุ้ยขอบคุณครับเฮีย
นี่เบิ้งไหมครับ
อุ้ยอุ้ย อู้ เฮีย ไอบียูนิคอร์นหิมะเนี่ยเฮียได้ใช้ไหมครับ ถ้าใช้ก็น่าจะคงจะใช้อยู่แล้วเนาะ โอ้3 แสนล้านหก โอ้รับไอ้เพื่อนได้ไหมครับได้
เฮ้ยโอ้ยโหแม่งเป็นอะไรวะ
ได้ครับได้ครับ ไอ้ยูนิคอร์น
ปืนมีกอริลลาด้วยนะน่ะมันมีกอริลลาหมัดไฟด้วยนะพี่ต๊อดเห็นดิ
ไหนกอริลลามันไฟขอดูมาก่อนเนี่ย
ดูดิเนี่ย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 
ของดีนะของดีนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ยเฮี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 ยไม่นี่เฮีย
ผมโมฮอคด้วย
เฮียเฮียเฮียกอริลลามันไฟเฮียเนี่ยนี่นี่นี่
นี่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 
นี่นี่เฮีย
อุ้ย
เฮียมึงขอตัวนี้เรื่องดี
คิงคองแล้วนี่คิงคองแล้วนี่
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะตัวนี้ถามไหมตัวนี้เท่าไหร่
เหมือนจะไม่ต่ำกว่า2-3 แสนอะ
ถามแบบ มีกล้องพ่นไฟพี่รับกี่กล้องพ่นไฟคืออะไรครับ
เฮ้ยดีนะดีนะที่เมื่อกี้นี่ไงกองพ่นไฟอ่ะ
ที่พี่ เนี่ยที่พี่บอกว่าอยากเออตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่อ่ะ ที่มันมีไฟในปากอ่ะ
ถามก่อนว่าเฮียใช้ไหมครับ ถ้าเขาตอบว่าใช้จะได้ไปเลย
เหมือนเขาจะไม่ได้ใช้นะเหมือนเขาจะไม่ได้ใช้นะ
เฮียใช้ไหมครับ 200,000เองนะ
เขาเอาไว้ข้างๆส่วนใหญ่ไม่ใช้กันหรอกไว้ข้างๆอ่ะ
เออ
ไม่น่าจะใช้หรอก ไม่ใช้ผมรับดูแลต่อได้รับดูแลต่อครับ ไม่ขาย
ไม่รถผมมันเป็นรถติดแก๊งมันเทรดให้แก๊งอื่นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
อุ้ย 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 พี่ต๊อดพี่ต๊อด
เฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ย ขอบคุณครับโอ้ย
พี่ต๊อดมีตัวอื่นแบ่งผมไหมเนี่ย
ดีนะเฮ้ยขอบคุณครับเฮ้ยขอบคุณครับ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 
อุ้ย
รับดูแลต่ออุ้ยไปบ้านก่อนเลย
เอ๊ะ
หึ
อุ้ยตัวนี้ออกเลยตัวนี้ออกเลยตัวนี้
ไก่แลบ
ตัว700,000อยู่นี่โอ้ตัวแสนเดียวออกไปดิแมวเซาเนี่ย
พี่ตอนผมเอาเลยพี่ตอนพี่ตอนผมเอา
ไหนไหนแสนเดียวไม่ใช้มาผมเอง
พี่ตอนผมเอง
ใช้ เอาอันนี้เอาของไว้ให้ข้างหน้านี่
ผมรอพี่ตอนผมรอละ
มึงรอเฮียอะไรมึงไปเลยไม่ต้องรอ
ไอเซนมึงรู้น้ำลายไหลหรือเปล่าเซน
นั่นแหละยี่ไก่ก็รอ
ไอเซนน้ำลายไหลว่ะเซน
โอ้โหตัว 90,000 ไอ้เหี้ย
ไม่ผม เข้าบ้านให้พี่ต๊อด
เฮ้ยแพทได้อยู่ตัว 90,000เอาไว้ใช้ได้อยู่ไอ้เหี้ย
บัวมา
ได้อยู่นะ หมาตัว60,000อ่ะขออนุญาตถอนกันเดี๋ยวไม่คุยกับใครไม่รู้เรื่อง หมาตัว90,000แม่งคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ย
ไหนไหนเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมคุยรู้เรื่องอยู่หมันตัว90,000อ่ะ
ไม่ใช่หมาตัว60,000อ่ะ
60,000นี่ชอบเลย
มึงชอบนะ โอ้คุยกับเขาไม่รู้เรื่องมันนี่ อู้150,000
อุ้ย
ไม่ข่าวว่าไอเซอร์มันคุยกับสัตว์รู้เรื่องไม่ใช่เหรอเซอร์
อู้100,000
ได้เดี๋ยวกูรับช่วงต่อให้
เออ เซอร์มาคุยกับพวกหมารู้เรื่องหมาตัว 60,000อ่ะ
ช่วง 130,000
ขายได้ครับเงินจริงอ่ะ
อุ้ย
พวกตัวหลักแสนนะตัวหลักแสนนะขายได้
อุ้ยมี290,000เดี๋ยวกูให้ใครเอา
อืมเออมาผม
ผมพี่ผม
ให้เซอร์มันนั่งไหมมัน
เอา
เอาหมื่นก็ได้ผมเอาหมื่นก็ได้พี่
ไม่มี อะไรเดี๋ยวพี่เอาไปให้
พี่เอาหมื่นมาผมมาแล้วเอาแสนให้ไกล
เออสวยสวยมากเลย
นี่ผมรับเลี้ยงหมาต่อได้นะพี่
เอามีจริงครับ
ไอเซอร์มีอะไรเดี๋ยวกูแบ่งมึงอยากได้ตัวหลักไหนหลักหมื่นใช่ปะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูขอมึงตอนเที่ยงมึงยังไม่ให้กูเลยไอ้เหี้ย
ไม่นี่ไงกูมีเอากูมีฉลามหลังบ้านตัวละ12,000อ่ะ
ได้เพื่อน
โอ้ยหอมค้ามเฮียอุ้ยเดี๋ยวไปดูกอจีล่าก่อน
งั้นกอจิล่า
อู้
อื้อหือเล่นเสียง
กอจิอ่ะ
เฮ้ยกูว่าตัวนี้มันต้องมายืนตรงนี้ว่ะสิงโตมึงไม่ค่อยนำโชคเลยมึงมานี่ดิ
งาน
ก็อดซิลล่าวางดีกว่าตุ้มตำ
ตอนเขาพี่บอกว่าซื้อไข่เก็บไว้ได้ไข่นอกได้เขาบอก
ใช่ใช่ใช่
ตุ้มตำตำอุ้ยดูก็อดซิลล่ากูดิ
แล้ว ผมรับฟักไข่ให้ป่ะพี่
เฮ้ยขอบคุณครับเฮียอะไร ผมจะเต่ากับสิงโตวางก่อนแป๊บนึง
เห็นมันชื่อโคบี้ไบอันเหรอ
อืม
เฮ้ยกู
ไอ้นี่ตัวอย่างก้างเลยใครอ่ะ
เป็ดเหรอ
ดูดิเออเหมือนจริงนะพี่ต๊อดดูดิ
เออเอาตัวห้าเออ
แขนขารีบหมดอะ
เดี๋ยวกูงงว่ะใช่ไหมเรื่องนะกูเอาทีเล็กตัวเป็นแสนออกมาก่อน ตัวไหนแพงๆอยู่มาอยู่หน้ามาลูกมา ตัวไหนไม่แพงก็
ถ้ากองอ่ะกองขายได้ตัวละ15 บาท
เอาเต่าปล่อยกันช่วงนี้เต่าคือขนองไป โอ้ ขออนุญาตดูฟาร์มก่อนเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องเขาสั่งให้มาสามตัวแมวเซา อู้ ดูเดี๋ยว
อุ้ย
อู้
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อืม
จิบฟินออกมาดิ
เหมือนพี่ต๊อดจะไม่ได้ใช้นะ
ไกลไกลยังหิวดิไกล
เนี่ยเหมือนพวกนี้พี่ต๊อดไม่ได้ใช้
ใช้อยู่
อ่ะใช้เหรอ นึกว่าไม่ได้ใช้เห็นพี่ยังไม่วางไงเพิ่งวาง
ใช้น้อง เขาเรียกยับตัวเฉยน้อง ผมครับพี่มันเตอร์ผมครับผมครับโอ้โห
มีงูเห่าไหมเนี่ยพี่หรือมีแต่แมวเซาเนี่ย
อุ้ย
ไหนกายอยู่ไหนกาย
นี่ครับพี่ตอนรู้